สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มดีค่ะ
กำลังรอไลฟ์
วันนี้นะคะ <laughs> พวกเรากำลังจะไป รีวิวตึกอาคารเรียนค่ะ แต่ว่าเราจะไปดูบอร์ดก่อนว่าบอร์ด
ว่าว่ามอเรามีตึกอะไรบ้าง
ใช่
มอเรามีหลายตึกมากนะคะทุกคนแบบว่าเยอะ
แผนผังอาคารเรียนของมหาวิทยาลัยก่อนค่ะ นี่
นี่อันนี้เป็นตึกตึกเรือใบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแยกกันดูตึกแต่ละตึกนะคะ ว่ามีตึกไหนบ้างที่เราแบบอยากแนะนำไปดูกันค่ะ
อยากไปตึกยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้นะคะพวกเราจะไป จะแยกไปตึกห้านะคะ นี่
ที่ค่ะ
ชื่อสมยศครับ แต่ก็มันชัดจริงว่ะ
เราอยู่กันที่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกยี่สิบห้านะคะ เป็นตึกโรงอาหารของมหอการค้านะคะ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไปตึกต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก ยี่สิบเอ็ดค่ะ
พร้อม
มีตู้พิซซ่าด้วยนะคะ
ของกิน
อยู่หน้าตึกค่ะ
อืม
ตึกนี้นะคะจะเป็นตึกที่เราเรียนกันบ่อยมาก อันนี้คือห้อง
เป็นห้องของอินเตอร์กับพวกเด็กนักเรียนต่างชาติ
ใช่ ใช่ เขาก็จะเรียนที่ตึกนี้กันนะคะ
นี่หรือว่าหรือว่าใครหิวน้ำใต้ตึกมีคาเฟ่ด้วยนะ
ส่วนมากตึกนี้จะเป็นชาเหลียง
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึก
ตึกยี่สิบเอ็ดค่ะ
ว้าว
มีคนมีแบบหลายชั้นมากโอ้โห
นอกจากตึกแล้วนะคะ หน้าอาคารยี่สิบเอ็ดก็จะมีที่นั่งให้เราได้มานั่งเล่นนั่งทำงานใช่
นั่งทำงาน
ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้
เดี๋ยวให้ดู
นั่งเมาส์กับ
ใช่ไหม
นี่
นี่คือบรรยากาศตรงโดมขาวของเรานะคะ โอ้ยที่นั่งเต็มเลย
มึงไปยืน มึงไปยืน
บรรยากาศดีด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ มีเซเว่นด้วยนะคะ
นี่นี่นี่ของมาแนะนำเพื่อนหนึ่งคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีแฟนยังคะ
มีพิซซ่ามาใหม่
ใช่อันคิดว่าหน้าไหน
ชอบหน้าแบบเนี้ยค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่กันที่
ที่ไหน
ตึกเจ็ด
ตึกเจ็ดครับ
ใต้ตึกเจ็ดนะคะ ก็จะมีห้องคอมค่ะ แล้วก็มีห้องอะไร
ไปดูกราฟเรียนรู้กราฟต่างๆของประเทศไทย
ใช่เทรดอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง
กราฟ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังขึ้นไปดูคาเฟ่ที่ตึกเจ็ดกันค่ะ
อย่าเพิ่งมั่นใจ
ตึก นี่นะคะคือบรรยากาศคาเฟ่ของเรา
บอกมาดิ
แสดงติดต่อมาได้นะคะ ถึงไม่ได้เรียนนิเทศแต่หน้าได้
ได้
ได้กี่โม ตึกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูตึกหนึ่งกันนะคะ ข้างตึกหนึ่งนะคะ จะมีห้องไว้ให้นั่งเล่นค่ะ มีแอร์ มีโต๊ะเต็มเลย
อันนี้คือห้อง ไอ ดี อี ค่ะ แต่เราจะเรียกว่าตึกแบ็คแคนยอน
ใช
อันนี้จะเป็นที่ให้อ่านหนังสือให้มาติวหนังสือตรงนี้ได้เลยก็ตึกนี้เป็นตึกหนึ่งนะคะ
่
มีทั้งหมด สี่ ชั้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ เป็นเกี่ยวกับการเงินของเราเองห้องการเงินเราจะได้ได้เผาผลาญพลังงานด้วยนะคะ มีแคลอรี่ให้เราแบบให้ชื่นใจเก้าหนึ่งขั้นลดเท่านี้นะคะ
ใครที่จะมาจ่ายค่าเทอมหรือว่ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับการลงทะเบียนการเรียนก็
มาห้องนี้
ที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือห้องกองการเงินนะคะ
สำหรับจ่ายค่าเทอมแล้วก็ทำธุระเรื่องทะเบียนค่ะ ก็ข้างบนนะคะจะเป็นชั้นสามชั้นสี่ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับ
เรียนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาคารต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป vlog หนึ่งวันของพวกเรานะครับที่พวกเราได้เดินไปดูตึกต่างๆ คณะต่างๆของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับคลิปหน้าพวกเราจะไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกลุ่ม ดี ศูนย์ เก้า ของพวกเราไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ